คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม 2567 ตุ๊กแกกินตับ มารผจญ ว.วชิรเมธี เยธัมมา เหตุปภวา เตสัง เหตัง ตถาคโต อาหะ ธรรมทั้งหลายย่อมมีเหตุ ตถาคตย่อมแสดงเหตุไว้แล้วคาถาธรรมที่ยกมานั้นถือว่าเป็นหลักธรรมสำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนาเป็นสองข้อหรือสองบาทในอริยสัจคือทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ธรรมทั้งหลายย่อมมีเหตุ นี่ก็หมายถึงทุกข์ที่เป็นผลอันเกิดจากเหตุ บรรดาบอส The Icon Group ระดับผู้บริหารบริษัท 18 คน ซึ่งรวมทั้งดาราดัง 3 คนด้วย ที่ต้องเข้าไปนอนอยู่ในเรือนจำเวลานี้ ก็เพราะเป็นผลอันเกิดจากเหตุเป็นสำคัญ เพราะก่อเหตุจึงมีผลทำให้ต้องถูกดำเนินคดีในฐานความผิดร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลที่บิดเบือนหรือปลอม ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน เหตุที่เป็นปฐมก็เพราะอยากร่ำรวย อยากมีเงินมีทอง โดยไม่สนว่าจะได้มาด้วยวิธีใด นอกจากต้องไปนอนในคุก และต้องขึ้นโรงขึ้นศาลอีก3ศาล โดยยังไม่รู้ว่าจะจบวันไหนปีไหน ในเบื้องต้นนี้ ทรัพย์ที่ได้มา ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.มีคำสั่งให้อายัดทรัพย์สินของบริษัท The Icon Group จำกัด รวมทั้งของบอสบางคน รวมราคาประเมินทั้งสิ้นกว่า 125 ล้านบาท จากวักทอง ขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย สุดท้ายจากรวยก็เลยซวยไปตามๆกัน ไม่เพียงแต่บรรดาบอส The Icon Group เท่านั้น ผู้ถูกชักชวนให้เข้ามาร่วมลงทุนซึ่งมีถึง 368,267 ราย ก็พลอยซวยไปด้วย ที่ซวยอีกรูปหนึ่ง และกำลังตกเป็นข่าวก็คือ พระมหาวุฒิชัย วชิระเมธี เจ้าของนามปากกา ว.วชิระเมธี วัย 51 ปี จากกรณีคลิปเทศนาธรรม The Icon ก็ลามไปถึงศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งนายสุรชัย อจนบุญ อธิบดีกรมป่าไม้ได้สั่งตรวจสอบการใช้พื้นที่ของศูนย์วิปัสสนาสากลแห่งนี้ ตามข่าวระบุว่าไร่เชิญตะวันที่ท่านว.วชิระเมธีบุกเบิกสร้างมาตั้งแต่ปี 2552 ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยสัก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ติดภูเขาและแม่น้ำเพื่อใช้เป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา และเป็นที่ตั้งของสำนักงานมูลนิธิวิมุตตยาลัยนั้น มูลนิธิวิมุตตยาลัยขออนุญาตใช้พื้นที่จากกรมป่าไม้ 113 ไร่ และสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติขออนุญาต 30 ไร่ รวมทั้งหมด 143 ไร่ แต่ปรากฏตามข่าวว่ามีการใช้พื้นที่จริงถึง 190 ไร่ ดังนั้นจึงเป็นเหตุให้อธิบดีกรมป่าไม้ต้องสั่งตรวจสอบว่าไร่เชิญตะวันของท่านว.วชิรเมธีใช้พื้นที่เกินจากที่ได้รับอนุญาตหรือไม่ ถ้าหากตรวจสอบพบว่ามีการใช้พื้นที่ 190 ไร่จริงตามที่เป็นข่าว ก็เท่ากับว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเพิ่มมาอีก 47 ไร่ แล้วก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายฐานบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน อันที่จริงแล้ว ประวัติของท่านว.วชิรเมธีนั้นใสสะอาดมาโดยตลอด เป็นคนเชียงราย เกิดที่อำเภอเชียงของ จบปริญญาธรรม 9 ประโยค ถือว่าไม่ธรรมดา ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวง วัดพระสิงห์จังหวัดเชียงราย มีสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญในราชทินานาม พระเมธีวชิโรดม ถ้าเรียกตามภาษาชาวบ้านทั่วๆไป จะเรียกว่าเจ้าคุณวหรือเจ้าคุณววชิระเมธีก็ได้ เจ้าคุณววชิระเมธีเป็นนักเทศธรรมะเชิงประยุกต์ในรูปแบบเทศปนทอล์กเมื่อใครได้ยินได้ฟังแล้วก็ไม่รู้สึกน่าเบื่อ เพราะเนื้อหาที่ท่านเทศนั้นเป็นเรื่องสนุกทันสมัยเข้าใจง่าย และเข้าถึงคนทุกกลุ่มทุกวัย ทั้งนี้ก็เพราะท่านเป็นคนรอบรู้ ด้วยความที่รักการอ่านมาตั้งแต่เด็ก มีบันทึกไว้ว่าท่านอ่านทุกอย่างที่ขวางหน้า จึงได้ซึมซับความรู้อันหลากหลายไว้ประดับสติปัญญา ไม่เพียงแต่เป็นนักเทศเท่านั้น เจ้าคุณววชิระเมธียังเป็นพระนักวิชาการ นักคิด นักเขียน และเป็นนักปฏิบัติสมาธิภาวนา มีผลงานเขียนหนังสือธรรมะประยุกต์ที่เรียกว่าธรรมนิพนธ์ โดยใช้นามปากกาววชิระเมธี เผยแพร่เป็นจำนวนมาก จนเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง ท่านเริ่มเขียนบทความลงในหนังสือพิมพ์และนิตยสารต่างๆ มาตั้งแต่ปี 2557 ซึ่งบางเรื่องก็มีการนำไปดัดแปลงเป็นละครโทรทัศน์ อีกทั้งมีจำนวนไม่น้อย ได้รับการแปลเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี ภาษาอินโดนีเซีย ภาษาสเปน และภาษาฝรั่งเศส โดยผลงานที่โดดเด่นของท่านก็คือ ธรรมนิพนธ์ชุด ธรรมะติดปีก ซึ่งประกอบด้วย ธรรมะติดปีก ธรรมะบันดาล ธรรมะดับร้อน และธรรมะหลับสบาย สำคัญที่สุดก็คือ ท่านเป็นคนไทยคนแรกหรือรูปแรกที่ได้รับรางวัล ผู้อุปถัมภ์สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ หรือ UNHCR ด้านสันติภาพและเมตตาธรรม และเป็นบุคคลที่ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติคุณจากองค์กรต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศตั้งแต่ปี 2547 เป็นต้นมามากกว่า 30 รางวัล วันนี้เพราะ The Icon Group โดยแท้จึงเป็นเหตุให้เจ้าคุณววชิระเมธีต้องประสบกับมารผจญเริ่มจากกรณีคลิปเทศนาธรรม The Icon ก็ลามไปที่ไร่เชิญตะวัน จนกระทั่งมาถึงเสียงร้องตับแกตับแกของตุ๊กแกที่ออกมาจากปากหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ด้วยเหตุอันเป็นผลจึงขอจบเรื่องที่ว่ามาทั้งหมดดังนี้ เตสัง เอหัง ตถาคโต อาหะ ตถาคต ย่อมแสดงเหตุไว้แล้ว รุ่งเรืองปรีชากุล